ที่มาและความสำคัญ ในความเป็นจริงนั้น สาเหตุของคนที่เสพยาเสพติดสามารถเกิดขึ้นได้ในแทบทุกโอกาส ทุกที่ และทุกเวลา แต่ปัจจัยหลักๆ ที่ทำให้ปัญหายาเสพติดนั้นแพร่ระบาดจนยากที่จะควบคุมได้ในปัจจุบันนี้ มีให้เห็นได้อย่างเด่นชัด เกิดมาจาก2ปัจจัยหลัก คือ 1. ปัจจัยพื้นฐาน สภาพครอบครัวและชุมชนบกพร่องที่ไม่สามารถทำหน้าที่ป้องกันปัญหายาเสพติดที่เข้ามาถึงตัวลูกหลานได้ 2. ปัจจัยปัญหาตัวยาเสพติด ประเทศเรามีขบวนการค้าการผลิตรายใหญ่ และมีบุคคลที่มีอิทธิพลเข้าไปเกี่ยวข้อง ทำให้การแก้ไขเป็นไปได้ด้วยความยากลำบาก ดังนั้นหากว่าเราจะถามว่าเด็กคนหนึ่งติดยาเสพติดเพราะอะไร คงตอบไม่ได้อย่างแน่ชัดนักว่าเป็นเพียงเพราะที่ตัวเด็กเอง หากแต่ต้องมองปัญหาให้กว้างกว่านั้น พิจารณาจากปัจจัยทั้งหลายกล่าวคือ ด้านของครอบครัว ชุมชน และสภาพสังคมประกอบกัน นั่นหมายความว่าเพียงแค่การปราบปราม การจับกุมผู้เสพและผู้ค้าด้วยวิธีรุนแรง ก็ยังไม่สามารถแก้ปัญหาให้หมดไปได้ เป็นเพราะว่านี่ไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ และแน่นอนว่าถ้าหากไม่สามารถที่จะแก้ไขต้นเหตุที่แท้จริงของปัญหายาเสพติดได้ ปัญหานี้ก็จะกลับมาเกิดขึ้นซ้ำอีก ไม่มีทางที่จะหายไป วัตถุประสงค์ของโครงการ 1. สร้างกระแสค่านิยม และเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจในกลุ่มเยาวชน ไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด 2. เผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในกลุ่มประชาชนและเยาวชนทั่วไป 3. สร้างความเข้าใจและยอมรับผู้มีปัญหายาเสพติด โดยให้โอกาสกลับมาเป็นคนดีของสังคม ขั้นตอนการดำเนินโครงการ การคัดเลือกหัวข้อโครงการ พูดคุยและปรึกษากับสมาชิกในกลุ่มเกี่ยวกับหัวข้อและประเด็นต่างๆที่น่าสนใจเพื่อจัดทำและนำเสนอโครงการ ศึกษาค้นคว้าและเรียบเรียงข้อมูล ศึกษาข้อมูลและคัดกรองความถูกต้องของข้อมูล แล้วเรียบเรียงเพื่อจัดทำสื่อสำหรับให้ความรู้ในช่องทางสื่อออนไลน์ จัดทำเพจที่มีชื่อว่า Be Your Own Hero เพื่อนำเสนอและให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดในแง่มุมต่างๆ ตัวอย่างเนื้อหาภายในเพจ เยาวชนกับการป้องกันยาเสพติด เยาวชนกับการป้องกันยาเสพติด ปัจจุบันเยาวชนที่ติดยาเสพติด มาจากสาเหตุหลายประการที่เกิดจากตัวเยาวชนเอง 1. ความรู้อยากทดลองความคึกคะนองของเยาวชน 2. ความต้องการให้เป็นที่ยอมรับของกลุ่มเพื่อน หรือเข้ากับเพื่อนได้ 3. ความไม่รู้หรือรู้เท่าไม่ถึงการใช้ยาในทางที่ผิด หรือหลงเชื่อคำโฆษณา 4. จิตใจอ่อนแอ ใจคอไม่หนักแน่น เมื่อมีปัญหาไม่สมหวัง ไม่ไตร่ตรอง หาเหตุผลเพื่อแก้ไขปัญหาก็ใช้ยา หรือเสพติดเป็นเครื่องช่วยระงับความรู้สึกทุกข์ของตน การป้องกันและแก้ไขตนของเยาวชน 1. ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับโทษและพิษภัยของยาเสพติดและระมัดระวังในการใช้ยา 2. รู้จักเลือกคบเพื่อนที่ดี ส่งเสริมให้คิด และกระทำสิ่งที่ดีมีประโยชน์ กล้าพูดปฏิเสธเพื่อนที่ชักจูงไปในทางที่ไม่ดี 3. ใช้เวลาว่างและความอยากรู้อยากลองไปในทางที่เป็นประโยชน์ 4. มีความภาคภูมิใจและนับถือตนเองด้วยการไม่พึ่งพา หรือเกี่ยวข้องอบายมุขและสิ่งเสพติดใดๆ ซึ่งจะนำความเสื่อมไปสู่ชีวิตตนเอง 5. รู้จักบทบาทหน้าที่ของตนเองด้วยการตั้งใจเรียน เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่และประพฤติแต่ในสิ่งที่ดีงาม 6. เมื่อมีปัญหารู้จักปรึกษาผู้ใหญ่ พ่อ แม่ หรือผู้ที่ไว้วางใจ กฎหมายยาเสพติดเบื้องต้นที่ควรทราบและความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด 5 ประเภท โทษของยาเสพติดชนิดต่างๆ โทษของยาเสพติด 1. ยาบ้า ทำให้เกิดอาการประสาทหลอน เกิดภาพลวงตา หวาดระแวง เสียสติ คลุ้มคลั่งจนเป็นบ้า สามารถทำร้ายผู้อื่นและตนเองได้ 2. เฮโรอีน อาการปวดตามส่วนต่างๆ ม่านในตาดำหดลง มึนงง หายใจไม่ออก ความจำเสื่อม 3. กัญชา เกิดความตื่นตัว ตื่นเต้น หากร่างกายได้รับปริมาณสารเสพติดชนิดนี้เข้าไปมากเกินขนาด ก็จะเกิดภาวะประสาทหลอน เห็นภาพลวงตา หูแว่ว มึนงง ไม่สามารถควบคุมตนเองได้ 4. มอร์ฟีน จะมีอาการท้องผูก อาเจียน คันหน้า ตาแดง ง่วงซึม สมองชา เกิดอาการมึน ชา สติปัญญาเสื่อม ร่างกายทรุดโทรมอย่างหนัก 5. โคเคน ทำให้ระดับความดันโลหิตสูง หัวใจเต้นอย่างรุนแรง กระวนกระวาย มีไข้ นอนไม่หลับ สมองได้รับการกระตุ้นอย่างรุนแรง อาจเกิดอาการชัก เลือดออกในสมอง เกิดเนื้อสมองตายในบางส่วน ฝิ่น ทำให้จิตใจเลื่อนลอย โลเลสับสน มีอาการง่วงซึมตลอดเวลา ตาหรี่ พูดจาวกวนไม่รู้เรื่อง ทำให้ความคิดการทำงานนั้นเป็นไปได้อย่างเชื่องช้า การแบ่งประเภทยาเสพติดตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษ ปีพุทธศักราช 2522 ยาเสพติดประเภทที่ 1 เฮโรอีน LSD แอมเฟตามีน หรือยาบ้า ยาอี หรือยาเลิฟ ยาเสพติดประเภทที่ 2 สามารถใช้ทางการแพทย์ได้ แต่ต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของแพทย์ และใช้เฉพาะกรณีที่จำเป็นเท่านั้น ได้แก่ ฝิ่น มอร์ฟีน โคเคน โคเคอีน และเมทาโดน ยาเสพติดประเภทที่ 3 มียาเสพติดประเภทที่ 2 ผสมอยู่ด้วย มีประโยชน์ทางการแพทย์ได้แก่ ยาแก้ไอที่มีตัวยาโคเคอีน ยาแก้ท้องเสียที่มีฝิ่นผสมอยู่ ยาฉีดระงับการปวดต่างๆ เช่น มอร์ฟีน เพทิดีน ซึ่งสกัดมาจากฝิ่น ยาเสพติดประเภทที่ 4 คือสารเคมีที่ใช้ในการผลิตยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 1 และ 2 แต่ไม่มีการนำมาใช้ประโยชน์ในการบำบัดโรคแต่อย่างใด และมีบทลงโทษกำกับไว้ด้วย ได้แก่น้ำยาเอสทิกแอนไฮไดรด์และเอทิลคลอไรด์ ยาเสพติดประเภทที่ 5 เป็นยาเสพติดให้โทษที่มิได้เข้าข่ายอยู่ในยาเสพติดประเภทที่ 1 ถึง 4 ได้แก่ทุกส่วนของพืชกัญชา กระท่อมและเห็ดขี้ควายเป็นต้น ผลเสียของการติดยาเสพติด ผลตอบกลับของแบบสอบถามความพึงพอใจ จากผู้เข้าร่วมทำแบบสอบถามจำนวน 63 คน เป็นกิจกรรมตอบปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติดผ่านทาง Google Form โดยคำถามมีทั้งหมด 10 ข้อ เป็นคำถามที่เกี่ยวกับความรู้เรื่องยาเสพติด มีจุดประสงค์เพื่อประเมินและวัดความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดของผู้ที่เข้าชมเพจของเรา ตัวอย่างคำถามในกิจกรรม เช่น ข้อใดคือผลเสียที่เกิดจากการเสพสารเสพติดมากที่สุด ข้อ 1 ทรัพย์สินและสุขภาพ 2. ทรัพย์สินและชื่อเสียง 3. ชื่อเสียงและเพื่อน 4. เศรษฐกิจ สุขภาพร่างกาย และสุขภาพใจ สารเสพติดมีลักษณะสำคัญอย่างไร 1. เป็นสารที่ใช้ฉีด 2. เป็นสารที่ใช้เสพ 3. เป็นสารที่ใช้เสพบางครั้ง จากผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 72 คน คะแนนเฉลี่ยของผู้ตอบคำถามในกิจกรรม คือ 70.69 คะแนน ของรางวัลจากผู้โชคดีที่เข้าร่วมเล่นกิจกรรมตอบปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติดกับเพจ Be Your Own Hero ผลของการดำเนินโครงการ ผลการดำเนินโครงการภายในของคณะผู้จัดทำ สิ่งที่คณะผู้จัดทำได้รับจากโครงการนี้คือการวางแผนงานอย่างมีระบบ สามารถแบ่งงานได้อย่างเป็นสัดส่วน เมื่อลงมือทำงานจึงสามารถดำเนินงานได้อย่างรวดเร็ว ทำให้การทำโครงการนั้นบรรลุเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผลจากการสอบถามที่ได้รับจากผู้ที่เข้าชมเพจ Be Your Own Hero สิ่งของรอบตัวเราไม่ว่าจะเป็นการดมหรือการเสพอาจมีสารเสพติดหรือสิ่งที่เป็นอันตรายต่อร่างกายไม่มากก็น้อย ดังนั้นการได้รู้ถึงคุณและโทษของยาเสพติดนั้นเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์อย่างมากในชีวิตประจำวัน หากเราใช้ในปริมาณที่ถูกต้องก็สามารถนำมารักษาโรคต่างๆทางร่างกายหรือทางจิตใจได้ เพจ Be Your Own Hero ทำให้เราได้ทราบโทษของสารเสพติดได้เข้าใจง่ายขึ้น เพราะในสมัยนี้ทุกคนเสพสื่อโซเชียลกันมาก เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการกระจายข่าวสารได้อย่างดี เข้าใจง่าย และน่าสนใจอย่างมาก ตั้งแต่ติดตามเพจ Be Your Own Hero ก็ทำให้ได้รับรู้ข้อมูลเกี่ยวกับยาเสพติดมากขึ้น ทั้งโทษต่างๆ และการป้องกันตัวจากยาเสพติด ซึ่งการให้ความรู้ผ่านอินโฟกราฟิก ก็ทำให้น่าสนใจและน่าอ่านมากขึ้น